ข่าวนี้เดือดมากครับคุณผู้ชม นาทีนี้ต้องบอกว่า กัมพูชาจัดหนัก ลุยปราบจีนเทาครั้งใหญ่ สมเด็จสั่งลุยทันที นี่คือปฏิบัติการที่พูดได้ว่า โลกต้องจำ สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชา เปิดภาพนาทีบุกรวบกลางกรุงพนมเปญ อาคาร DiamondInTheSky ที่ลือกันให้แซดว่าเป็นรังของแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ ถูกบุกค้นบุกกันแบบไม่ให้ตั้งตัว ผลคืออะไรครับ จับกุมไปกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ทั้งชาวจีน เวียดนาม กัมพูชา ข้อหาหลักคือจุดจำหน่ายยาเสพติดลับๆ และที่สำคัญคืออาคารนี้เองที่ถูกชี้เป็นสถานที่กักขังเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นับร้อย แต่มันมีกลิ่นครับคุณผู้ชม ตำรวจกัมพูชายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับที่รัฐบาลเกาหลีใต้เพิ่งมาถึงพนมเปญเมื่อคืนนี้ แต่ทำไมมันประจวบเหมาะขนาดนี้ พอชาติอื่นขยับปุ๊บ สมเด็จก็สั่งปราบปั๊บ นี่คือการโชว์ความจริงจัง หรือแค่การล้างบางรับแขก นี่คือสัญญาณที่ชัดเจน กัมพูชาเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ใครที่คิดจะซ่องสุม คิดจะทำผิดกฎหมายในกัมพูชา ระวังตัวไว้ให้ดี น่าจะใช่นะ <laughs> คุณผู้ชมคิดยังไงกับปฏิบัติการนี้ครับ คิดว่าเกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้หรือไม่ หรือนี่คือการย้อมแมว คอมเมนต์มาเลย กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม 28HB News เพราะเราคือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ